โดน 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 อะไรอะ ปลากระสูบนะครับผม อ่ะนี่ครับกระสูบ น่าจะกระสูบฝูงนะครับผมมันเข้า มาในอ่าวนี้ครับผมมันไล่ลูกปลานะครับผม ก็ ผิวน้ำนะครับผมใช้เป็น เด็กตกปลาลายนะครับผม นี่ครับ มันก็ดูดเหยื่อเข้าไปเลยนะครับผมเด็กทางเดียวดูดเข้าไปเลยครับ กระสูบประกัดนะครับผมเด็กตกปลาลายครับผมฝากผลงานนะครับเด็กตกปลาลายสีชมพูครับ สุดยอดมากๆครับ อุ้ย